แล้วถ้าประตูทางเชื่อมแม่งไม่เปิดอ่ะ มึงก็ต้องติดอยู่ที่นี่เลยนะเว้ย พวกมึงมาทำอะไรที่บ้านกูวะ สัตว์เอ้ย ดูดยาในบ้านกูเหรอ ไอ้ขี้อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยผีมา
เฮ้ยหยุด นี่เจ้าที่ตำรวจ
โอ้
หยุด
โอ้ เชี่ย
พี่ผีผีผีหลอกพวกผมครับ
ผีเผลออะไรมึงวะ
ผีผีมันบอกว่า มาทำเหี้ยอะไรบ้านกูอะครับ
โอ้ย หลอนหลอนหลอนนั่งเลย มึงทำอะไรเนี่ย
อย่าอย่าจับเลยพี่
ตำรวจแม่งยังเฝ้าอยู่ข้างล่าง ออกไปโดนรวบแน่
เอางี้ไหมพี่ ผมจะอยู่ที่นี่ แล้วก็ไปเอาหลักฐานที่พี่ซ่อนไว้มาให้ เพราะยังไงตำรวจที่นี่เนี่ย ก็ไม่สนใจอะไรผมอยู่แล้วอะ
แล้วถ้าประตูทางเชื่อมแม่งไม่เปิดอ่ะ มึงก็ต้องติดอยู่ที่นี่เลยนะเว้ย
ผมอยู่ที่นี่ได้พี่ ไม่มีปัญหาอะไรอะ เพราะยังไง ผมก็ไม่อยากกลับไปอยู่แล้ว
กูว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันว่ะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น